สวัสดีค่ะ คนเกิดวันศุกร์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มาดูกันในเรื่องการงาน การเงินความรัก และเรื่องของสุขภาพค่ะ อยากให้ดูกันเป็นแนวทางเท่านั้น เพราะว่าเราต้องไม่ลืมว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เป็นการเปิดไพ่โดยรวม และแม่หมอก็อ่านไพ่ในภาพรวม โดยเน้นที่นะจะทำให้อ่านหน้าไพ่ในลักษณะที่ให้คุณนำไปปรับใช้นะคะ ได้จริงนะคะ ได้จริง คำแนะนำต่างๆนะคะ จากหน้าไพ่เป็นการอ่านหน้าไพ่ล้วนๆนะคะ ถ้าไพ่ออกมาไม่ดีเราผ่อนหนักเป็นเบาได้นะคะ ไพ่ดีทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ดูกันเป็นแนวทางหรือจะดูกันเพื่อความบันเทิงก็ได้เช่นเดียวกัน มาเริ่มที่การงานคนเกิดวันศุกร์ค่ะ การงานคนเกิดวันศุกร์นะคะ พฤศจิกายนนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่นะคุณเองคุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ มีเรื่องที่ต้องจัดการนะคะนะตัดสินใจในการเริ่มต้นบางอย่าง ตัดสินใจในเรื่องของการเคลียร์ปัญหา แก้ไขปัญหานะการทำอะไรบางอย่างเอ่อการทำอะไรสักหนึ่งอย่างของคุณถ้า ถ้าสมมติว่าเราจัดเอ่อเราเรียกว่าตัดสินใจด้วยความเด็ดขาดนะคะ ใช้ความขยัน ใช้ความอดทน ใช้ความเป็นนักสู้ของคุณนะคะ มันเป็นไพ่ของชัยชนะนะคะ แต่ว่าคุณต้องมีความกล้าที่จะทำด้วยนะสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ อาจจะมีปัญหานะในเรื่องของสภาพจิตใจ เช่นนะคะนะไม่กล้าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ไม่กล้าเริ่มต้นนะคะ เราอาจจะรู้สึกเหมือนกับไม่มั่นใจนะหรือว่านะที่ผ่านมาเราอาจจะไม่มั่นใจในตัวเอง เราทำเราเคยทำผิดพลาดมาทำให้ปัจจุบันเราอาจจะไม่กล้าทำอะไรบางอย่าง หรือไม่กล้าที่จะลุยนะคะนะแต่จริงๆสิ่งดีๆนะหรือโอกาสดีๆเนี่ยหนทางข้างหน้าความสำเร็จยังมีอยู่นะคะ ขอแค่เรากล้าแล้วก็กระตุ้นตัวเองหน่อยอะค่ะนะกระตุ้นตัวเองให้ ให้หนึ่งกระตือรือร้น แล้วก็กล้าที่จะทำกล้าที่จะคิด แล้วก็ มองไปที่อนาคตมากกว่าที่จะมองย้อนกลับไปในอดีตนะคะ ด้วยบรรยากาศหรือด้วยความกระตือรือร้นเราอาจจะไม่เยอะอะค่ะนะแต่ว่าเรากระตุ้นตัวเองได้นะคะนะอย่าห่อเหี่ยวหรืออย่าท้อใจไปซะก่อนนะคะ ในเรื่องของการงานนะความสำเร็จยังรอคุณอยู่แน่นอนนะช่วงกลางเดือนจะสบายใจมากขึ้นนะคะนะจะอาจจะ มี เรื่องของการที่จะต้องไปติดต่อประสานงาน หรือการทำงานเป็นทีม หรือการช่วยเหลือเกื้อกูลระหว่างคุณกับคนรอบข้างเนี่ยถือว่าดีนะคะ เป็นความสุขเป็นความสบายใจนะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน นั่นหมายความว่าตั้งแต่ต้นเดือนหากคุณตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะโดยใช้ความกล้านะคะความขยันความเข้มแข็งของคุณเนี่ยนะมันจะสบายใจนะสบายใจมากขึ้นนะคะในช่วง กลางเดือนนะคะ ครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็ยังยังดีอยู่เนาะแต่ว่าด้วยสภาพจิตใจคุณคุณต้องการกำลังใจนะคะต้องการกำลังใจหรือต้องการคนที่นะช่วยส่งเสริมสนับสนุนช่วยให้กำลังใจหรือว่ามันจะจะมีเพื่อนหรือในกลุ่มคนที่บางทีเราไป เอ่อเราไปเที่ยวกับเพื่อนหรือว่ามีมิตรภาพดีๆหรือบางทีไปเข้ากลุ่มอบรมสัมมนาอะไรต่างๆนานาไปเจอผู้คนเยอะแยะมากมายมันจะมีทั้งคนที่คอยส่งเสริมสนับสนุนหรือว่านำโอกาสดีๆทางการงานมาให้นะคะนะอาจจะมีการเอ่อเริ่มต้นหรือมีทางเลือกทางการงานเข้ามาในช่วงปลายเดือนได้ด้วยแต่ว่ามันมันก็มีแนวโน้มว่ามันจะเป็นทางเลือกที่เราไม่ค่อยชอบเราไม่ค่อยถูกใจนะตัวคุณมีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์ความเบื่อหน่ายความเซ็งๆความไม่กระตือรือร้นความรู้สึกไม่พอใจกับสถานการณ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะไม่ว่าสิ่งใหม่หรือสิ่งที่ทำอยู่แต่เดิม นะบางท่านอาจจะอยากจะรู้ว่าไอ้ที่เราทำอยู่ตรงเนี้ยมันโอเคไหมมันยังโอเคนะคะนะมันที่ไม่โอเคคือความรู้สึกหรือหรือบรรยากาศหรือความ ความเบื่อหน่ายความห่อเหี่ยวความแบบว่าความไม่มองไปอนาคตความอยากที่จะ ไม่พอใจในปัจจุบันนะคะนะเอาเป็นว่าเราปรับที่ตัวเรานะคะอย่าเก็บเนื้อเก็บตัวอย่าอยู่คนเดียวนะคุณควรจะออกไปเจอคนโน้นคนนี้นะคะมันจะกระตุ้นเราในเรื่องของการงานได้นะคะ ยังดีอยู่นะ คนที่จะต้องไปสัมภาษณ์งานหรือว่าคิดว่าจะเปลี่ยนงานนะคะพิจารณาดีๆไอ้ที่คุณทำอยู่ตอนนี้มันก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ปัญหาอยู่ที่สภาพจิตใจเราอย่างที่แม่หมอบอกนะคะนะทางเลือกที่เข้ามาน่ะมันมีแต่ว่าเราเราอาจจะต้องเอ่อพิจารณาอย่างรอบคอบหน่อยนะคะมันอาจจะไม่ได้หมายความว่าไอ้ไอ้งานใหม่หรือที่เราจะไปทำใหม่เนี่ยมันจะดีกว่าที่เดิมนะไม่มีอะไรการันตีนะคะอันนี้ต้องต้องพิจารณาความรู้สึกตัวเองให้ดีนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะพฤศจิกายนคนเกิดวันศุกร์นะคะการเงินถือว่าดีนะคะมีความมั่นคงในระดับหนึ่งเนาะนะมีเงินจับจ่ายใช้สอยสบายนะคะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่กำลังวางแผนซื้อบ้านซื้อรถซื้อทรัพย์สินต่างๆนะคะนะตัวคุณอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องประเมินว่านะไอ้ที่เราทุ่มเททำงานไปทำงานหนักไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือเอ่อ เป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะเป็นช่วงเวลาของการพิจารณาในเรื่องของการ ประเมินว่ามันผลตอบแทนเนี่ยรายรับที่เข้ามามันคุ้มค่าไหมในความรู้สึกของคุณดูเหมือนจะไม่คุ้มค่า เรารู้สึกเหมือนว่ามันเหนื่อยแต่ว่าเงินได้น้อยนะคุณอาจจะกำลังพิจารณาหาวิธีที่จะลงทุนที่จะแบบว่าไม่เหนื่อยมากนะเหนื่อยน้อยลงแต่ว่าให้ได้เงินมากขึ้นประมาณนี้เนาะนะเรื่องนี้นะในเรื่องของการเงินนะครึ่งเดือนแรกเนี่ยค่อนข้างทำให้คุณกังวลใจนะคะกังวลใจอ่อนไหวกับเรื่องของการเงินมากอาจจะเป็นไปได้ว่าเรารู้สึกเหมือนกับว่าอนาคตมันจะไหวไหมโน่นนี่นั่นนะคะโอ้คิดเยอะคิดเยอะเกินไปด้วยแล้วก็คิดในแง่มุมที่มันเป็นลบเกินไปนะคะ เอ่อคือบางทีคุณจะไม่ได้คิดคุณจะไม่ได้มองแค่ว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยเรามีเงินจับจ่ายใช้สอยนะคุณจะใช้เงินยังไงก็ได้นะคะนะคือคือถือว่าเราไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของการเงินแต่ใจคุณอ่ะคุณจะกังวล ว่า เอ๊ะรายจ่ายขนาดนี้อนาคตนะสิ้นปีปีหน้ามันจะเป็นยังไงนะเงินจะพอใช้ไหมนะจะพอผ่อนเอ่อรถผ่อนบ้านผ่อนคอนโดอะไรพวกนี้นะคะคุณกังวลไปเกินไปนะคะคือจริงๆตัวคุณเองเนี่ยนะจนถึงกลางเดือนเลยนะคะช่วงครึ่งเดือนแรกเลยจนเอ่อตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยนะความสามารถของคุณในการบริหารจัดการนี่ถือว่าดีนะคะไม่ว่าปัญหาการเงินจะมาในทางไหนคุณจัดการได้หมดรับมือได้หมด นะรวมถึงคุณดูแลตัวเองได้ดูแลคนในครอบครัวดูแลคนใกล้ชิดได้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเราจะมีจับจ่ายใช้สอยแค่ตัวเราคนเดียวนะหรือต่อให้คุณหมุนเงินไม่ทันนะคะร้อนเงินหรือมันมีติดขัดอะไรก็ตามแต่ที่ไม่สบายใจนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเป็นหัวหน้าเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะที่เป็นผู้ชายนะคะนะยังคอยให้การส่งเสริมสนับสนุนแล้วคอยให้กำลังใจคอยให้ความช่วยเหลือมีคำแนะนำดีๆอยู่นะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะครึ่งเดือนหลังนะอาจจะยังต้องเหนื่อยนะคะเหนื่อยมากขึ้นด้วยแหละในเรื่องของการหาเงินค่ะ คุณต้องหาเงินหรือว่าเจรจาเรื่องการเงินอะไรก็ตามแต่ต้องทำในเชิงรุกนะทำงานหามรุ่งหามค่ำเลยนะคะนะหลายๆท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของรถลายานพาหนะนะแต่ว่าถ้ามองในแง่ที่ว่าคนที่กำลังคิดว่าจะซื้อรถมีโอกาสจะได้ซื้อนะคะแต่อยากจะแนะนำนิดนึงว่าคุณต้องดูว่าภาระมันจะเพิ่มภาระให้เราไหมบางท่านมีรถใช้อยู่แล้วแต่กำลังมองว่าจะเปลี่ยนรถ นะเอาคันเก่าไปเทิร์นเนาะไปเปลี่ยนรถเนาะเออต้องพิจารณานะคะภาระมันเยอะนะมันหนักด้วยมันหนักกว่าเดิมเอ่อ บางท่านมองแค่ว่าจะซื้อได้ไหมซื้อได้อยู่แล้วค่ะนะซื้อได้อยู่แล้วนะด้วยไพ่ลักษณะเนี้ย แต่อยากให้พิจารณานิดนึงว่าภาระในอนาคตมันจะหนักมากขึ้นคุณต้องทำงานหนักมากขึ้นนะคะ นะคุณต้องทำงานหนักมากขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่เปลี่ยนแล้วเอารถมาใช้ในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งนะเกี่ยวกับเรื่องงานที่ต้องเดินทางอยู่บ่อยๆเดินทางประจำประมาณเนี้ยก็ถือว่าเข้ากับดวงนะคะนะมันก็อาจจะช่วยแบ่งเบานะหรือว่าเออช่วยทำให้แบบว่างานของเรามันมันโอเคมากขึ้นเนาะแต่ว่าต้องบอกว่ารายจ่ายยังหนักนะคะอยากให้ลดภาระที่จะต้องจ่ายมากกว่าช่วงครึ่งเดือนหลัง มันมันหนักไปอะค่ะมันจะทำให้คุณแบบว่าโอ้ยทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตแล้วก็ไม่มีเวลาของตัวเอง แล้วก็หาแต่เงินน่ะนะคะเพราะว่าภาระเยอะนะก็แนะนำลักษณะนี้แล้วกันเนาะนะคนที่ไม่ได้มีเกณฑ์ว่าเออไม่ได้จะเปลี่ยนอะไรหรอกแม่หมอก็ใช้เงินตามปกตินั่นแหละนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางบ่อยนะแล้วก็ต้องทำงานในเชิงรุกนะคะนะช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะจิตใจจะอ่อนไหวกับเรื่องการเงินส่วนครึ่งเดือนหลังนะจิตใจไม่อ่อนไหวแล้วนะความเป็นนักสู้ความเป็นคนที่ลุยลุยเพื่อหาเงินนะมาเยอะแต่ว่าต้องบอกว่าด้วยภาระที่จะต้องจ่ายมันเยอะมันก็เลยทำให้คุณใช้พลังไปเยอะนะคะนะภาพรวมแม่หมอมองว่าเงินไม่ถึงขั้นขาดมือยังคล่องตัวยังจับจ่ายใช้สอยได้แต่เราต้องเหนื่อยมากหน่อยนะคะดังนั้นก็วางแผนดีๆก็แล้วกันเนาะให้กำลังใจคนเกิดวันศุกร์ค่ะ มาดูเรื่องของความรักนะคะคนโสดวันศุกร์ค่ะคนโสดวันศุกร์นะคะก็มีโอกาสที่จะเจอเรื่องที่เอ่อ <laughs> เข้ามาแบบฉุกเฉินนะความรักช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะนะเป็นพลังงานนะคะนะแฟนเก่านะคะแฟนเก่าคนรักเก่านะคะหรือเพื่อนเก่าหรือเป็น เอ่อเป็นคนที่คุณเคยรู้จักในอดีตนะคะนะอาจจะได้พบได้เจอได้พูดได้คุยได้ข่าวคราวที่ช็อกข่าวคราวที่มาแบบเอ่อคุณไม่คิดว่าจะได้ข่าวนี้อะไรแบบนี้อยู่ดีๆก็ได้คุยหรืออยู่ดีๆก็ได้รับรู้เรื่องราวบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเออก็ตกใจเนาะนะหรือบางท่านนะแฟนเก่าอยู่ดีๆอ่ะนะได้ข่าวที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับไม่สบายใจนะคะนะหรือบางท่านแฟนเก่าทำให้เดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจเข้ามาและทำให้เราเอ่อมีปัญหาหงุดหงิดรำคาญใจประมาณนี้ก็เปลี่ยนไปได้มันคือมันมีเรื่องกระทบใจอะค่ะเรื่องกระทบใจโดยที่เราไม่คาดคิดมาก่อนหรือบางท่านอะเพื่อนเก่าทักมาคุยคุยแล้วเออฉันก็หวั่นไหวนะอะอยู่ดีๆก็ได้ข่าวคือบางทีคุณอาจจะคุยกันมาต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงตุลาคมก็ได้นะคะกับเพื่อนเก่าคนใดคนนึงอะเนาะนะอยู่ดีๆก็มารับรู้ว่าอ้าวเขามีแฟนแล้วเหรออ้าวอยู่ดีๆเขาไม่คุยกับเราแล้วเนี่ยมันก็จะออกแนวเนี้ยนะเป็นเรื่องที่แบบว่าเอ่อต้องเตรียมใจไว้รับหน่อยนะคะ ครึ่งเดือนหลังนะคะสำหรับคนโสดวันศุกร์ค่ะนะครึ่งเดือนหลังต้องบอกว่ามันก็มีทั้งปัญหาแล้วก็มีทั้งเรื่องที่คือบางทีปัญหาในเรื่องของความรักหรือใครสักคนที่เข้ามาเนี่ยเอ่อไม่ได้เข้ามาทำให้คุณมีความสุขแต่เข้ามาทำให้คุณเหมือนกับไม่สบายใจมากกว่าทำให้เกิดปัญหาด้านจิตใจนะแต่ว่าตัวคุณเองคุณน่าจะยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคุณจะก็จะเห็นสัจธรรมเนาะคุณจะเห็นสัจธรรมว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองแล้วก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่รับมือได้คุณยังโสดแต่ว่าอาจจะมีคนคุยนะคะโสดแบบมีคนคุยแต่ว่าไม่ได้คุณเองคุณก็ค่อนข้างคุณต้องปิดกั้นตัวเองในระดับหนึ่งอะค่ะว่าบางทีคนที่เข้ามาคุยอะมันทำให้เราร้อนใจมากกว่าที่จะทำให้เรามีความสุขก็ขออยู่ในกรอบของโลกโลกของเราโลกที่ทำให้เรามีความสุขหรือสถานะ ระยะห่างระหว่างคุณกับคนที่เข้ามาคุยอะค่ะนะมีระยะห่างที่พอเหมาะเราไม่ได้ปล่อยใจไปหมดแล้วเราก็ยังเก็บในส่วนที่จะทำให้เราแบบว่ามีความสุขมีความสบายใจเอาเป็นว่าการพัฒนายังไม่มีการพัฒนานะคะเพราะว่าปัญหามันเยอะ มันเหมือนคุณจะเจอคนที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วก็ทำให้มีปัญหามากกว่าที่จะทำให้มีความสุขนะการที่คุณเว้นระยะห่างในการคุยเว้นระยะห่างในความสัมพันธ์ว่าเรามีเกราะของเราแบบนี้นะนะเรามีเกราะของความเป็นเอ่อเป็นคนคุยเป็นเพื่อนมีระยะห่างที่พอเหมาะพอดีจะทำให้เราสุขสุขใจหรือมีความสุขหรือสบายใจมากกว่าที่จะพยายามที่จะพัฒนานะคะนะเอาเป็นว่า สรุปก็เราก็อยู่โสดของเราไปก่อนนะคะคุยได้แต่ว่าอย่าไปคาดหวังอย่าไปจริงจังเพราะว่าคนที่เข้ามาคุยทำให้เราไม่สบายใจมากกว่านะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ค่ะคนที่มีแฟนมีคู่นะคะนะคุณกับคู่ของคุณนะคะอาจจะต้องเอ่อช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะต้องพยายามที่จะ ทำให้ความรักความสัมพันธ์มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะอย่าอยู่แบบเดิมๆอย่าคุยแบบเดิมๆอย่าใช้ชีวิตแบบเดิมๆนะแบบเดิมๆคืออะไรหาเงินทำงานแล้วก็ภาระนะภาระที่มีร่วมกันหรือภาระกับคนรอบข้างนะหรือบางทีสมมุติว่าคุณมีภาระกับครอบครัวของคุณคุณมีภาระกับญาติพี่น้องของคุณอะไรแบบเนี้ยหรือคุณมีภาระในเรื่องของการงานเยอะมันจะทำให้นะความรักหรือการเอาใจใส่ที่คุณมีต่อแฟนน้อยลง นะคือบางทีพอเอาใจใส่กันน้อยลงเนี่ยมันก็จะทำให้มีเรื่องกระทบกระทั่งมีเรื่องที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องอดทนนะคะฝ่ายหนึ่งไม่คิดอะไรแต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องอดทนกับสถานการณ์ที่มันอึดอัดสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยมีความสุขแต่ว่าจะเลิกก็เลิกไม่ได้เนาะก็รักกันอยู่เนาะหรือความสัมพันธ์มันก็ยังดีแต่เพียงแต่ว่าปัญหาบางอย่างมันไม่มีทางออกมันไม่มีทางแก้นะคะ เครียดพอสมควรเลยค่ะเครียด แต่ว่ามันเป็นความเครียดมันเป็นความไม่สบายใจที่ต่างคนต่างยังรักกันอยู่เพียงแต่ว่าระหว่างคุณสองคนมันต้องมีวิธีที่จะแก้ไขปัญหาด้วยการที่พยายามที่จะทำอะไรที่มันต่างไปจากเดิมนะคะนะอย่าอย่าคบกันแบบเดิมอย่ามีความสัมพันธ์แบบเดิมต้องทำอะไรที่มันตื่นเต้นหวือหวาหรือมีชีวิตชีวาหรือทำให้มันมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะนะมันต้องมีการปรับนะคะไม่ใช่แค่ปรับเอาเปลี่ยนเลยอ่ะใช้คำว่าเปลี่ยนแปลงแล้วกันเปลี่ยนแปลงรูปแบบของความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการใช้ชีวิตเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแนวคิดในความสัมพันธ์ด้วยนะคะมันจึงจะทำให้ความรักมันดูหวานขึ้นโรแมนติกขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ว่าฝ่ายหนึ่งมีความสุขเพราะฉันได้ทำในสิ่งที่ฉันชอบแต่ว่าแฟนฉันต้องอดทนกับฉันอะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะมันจะทำให้ให้เครียดเกินไปแล้วมันอาจจะทำให้มีปัญหากับความสัมพันธ์ในเดือนต่อๆไปก็ได้นะคะนะพิจารณาดูเนาะ คนที่กำลังคิดอยู่ว่าจะได้ปรับความเข้าใจกันไหมถ้ากำลังตอนนี้กำลังทะเลาะอยู่จะปรับความเข้าใจกันได้ไหมจะกลับมาคืนดีกันได้หรือเปล่ามีโอกาสกลับมาคืนดีกันได้นะคะนะมันมีพลังงานของการหมุนเวียนหรือการวนเวียนกลับมาคุยแต่ว่าจะกลับมาคบกันเหมือนเดิมไหมเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณแก้ปัญหาได้หรือเปล่าคุณสามารถที่จะทำใจให้ปล่อยวางกับปัญหาได้ไหมใครบางคนดูเหมือนจะยังคิดมากจะยังกังวลใจแล้วมันมีแนวโน้มว่าปัญหาของคุณสองคนจะยังไม่มีทางออกอะค่ะพอปัญหายังไม่มีทางออกคุณต้องดูว่าลำพังแค่ความรักของคุณที่ยังมีให้แฟนคุณคุณยังรักแฟนคุณแฟนคุณยังรักคุณปัญหาแค่นี้ทำให้อดเอ่อปัญหาที่มันยังค้างคาอยู่จะทำให้คุณอดทนอยู่ได้ไหมถ้าคุณจะกลับมาคืนดีกันคุณยังต้องทนกับปัญหานะคะ หรือคือบางท่านจะคิดแค่ว่าจะได้คืนดีไหมจะได้คืนดีไหมแต่ว่าก็รู้อยู่ว่าปัญหามันไม่จบ แล้วจะคืนดีกันแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ อยากจะแนะนำว่าอย่าคิดแค่ว่าคืนดีให้คิดว่า ความรักของเราเนี่ยจะสามารถทำให้เรายังทนอยู่กับปัญหาที่มันไม่มีทางออกได้ไหมนะคะมองประเด็นนี้ดีกว่านะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ มาดูสุขภาพคนเกิดวันศุกร์ค่ะ สุขภาพนะคะถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะคะนะส่วนคนที่เจ็บป่วยอยู่นะคะคนที่กำลังเจ็บป่วยเนี่ยอยากจะรู้ว่ามันจะหายดีไหมนะต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะนะคะเราต้องใช้เงินในเรื่องของการรักษาหรือในเรื่องของการประคับประคองอาการค่ะมันอาจจะยังไม่ได้หายดีแต่ว่าก็ยังมีความหวังอยู่นะคะก็เร่งหาเงินมาดูแลตัวเองเนาะ ดวงคนเกิดวันศุกร์ค่ะประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะเดือนหน้ามาเช็คดวงกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ